อยู่นาทางโค้งครับมื้อนี้ อยู่กับกองปุ๋ย 8 ตัน
ไปทำงานไสล่ะ
ปุ๋ยหมัก
ผมก็หากินไปเรื่อยแล้วอาจารย์ ครับผม
ตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ
โอ้ย บ่ไคดอก
เจ้าของเพิ่น
ลำบากอยู่ แต่ว่า
สั่งมา
คนเฮาทนความลำบากบ่ได้เลย
มื้อนี้ได้คนงานมาใส่ปุ๋ยครับ เทเอาเลย กะว่าต้นละโลประมาณนี้บ่
โอ้ย บ่ เราเป็นคนแต่งเพลง
<laughs> เทได้อีก
โอ้ย มีพัดมีพัดเป็นลูกฝาแฝด
<laughs> โอ้ ไปเกินครึ่งแล้วครับ ฝั่งนี้ ฝั่งไฮ่น้อยนี่ เพียงเอิกครับ ตอนนี้คันยังเอาตัวยอดอีหลีเพียงเอิก ผู้สับก็สับครับ ผู้โฮยก็โฮย พู้น ปุ๋ยสังเคราะห์แสงเพิ่น เข้าฮ่มกัน อยู่นาทางโค้งครับ ตัวไฮ่ใหญ่นั่น เอาไว้ก่อนนะครับ ช่วงเช้า ช่วงที่แรกนี่เอาโฮยใส่เหง้าเลย โอ้ ตึงตังตัง
ย้ายเป็นแถวบ่
จังว่าเด้อ ถามกันเลย เอา โอ้ หม่องใดง่าไม้ลงมันกะบ่งามนะครับ เอ้า ความจำเต็มแล้ว ฮะก็เริ่ม เมื่อวานก็เริ่มเด็ด โอ้ย ดกเอาไอ้ถั่วแหละครับ ดกเอาถั่วมาต้มแล้วเมื่อวาน ถั่วก็มีสองในนะครับ สั้นๆ บ่แม่นแบบใหญ่ จักได้พันธุ์อิหยังมานะครับ ถั่วก็สิอยู่ข้างล่างลงไปทางพุ้น แล้วก็ใส่เหง้าคือกัน ใส่เหง้า แต่ว่าตัวนี้มี เหมือนจะเป็นปุ๋ยคอกแล้วครับ เหมือนสิได้ปุ๋ยคอกไปแล้ว ฝั่งนี้ เมื่อวานว่ามาเอานั่นออก เอาสายยางออกนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งถั่วเงินล้านเพิ่น <laughs> แต่ว่าผักเสี้ยนนี่ถูกตัดไปแล้วนะครับ บ่ได้ <laughs> กิน <laughs> ผักเสี้ยน ตัวนี้ก็ปลูกอยู่คือกันนะครับ ถั่ว แต่ว่า
ก็ไปถอนขึ้นเบิ่งติล่ะถั่ว
เดี๋ยวนี้เห็นแต่หญ้านะครับ หญ้าท่วม ฝั่งนี้เป็นหน่วยสั้นๆ นะครับ ฝักสั้นๆ ถอนได้บ่ ลองถอนเบิ่งครับ <laughs> นี่ครับเป็นฝัก ส่วนมากสิเป็นสองในนะครับ สองใน สองเม็ด แต่ว่าก็อวบแน่นดีอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่มีฝักยาวนะครับ อาจสิย้อนว่าหญ้ามันหลายบ่จักครับ อ่ะ นาทางโค้งก็ประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าถ้าได้ผลดีปีหน้าเพิ่นสิใส่เต็มพื้นที่เลยสองฝั่ง แต่ว่ากะจักสิดีบ่ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเก็บทีเดียวนะครับ มื้อนี้ลาไปกับถั่วลิสงครับ สวัสดีครับ